ถ้าคุณใช้ iPhone 16 Series นะครับ ต้องฟังคลิปนี้เลย นี่คือปัญหาของเคส iPhone 16 Series ที่พบเจอกันเยอะมากๆ ก่อนที่ iPhone 16 คุณมันจะแตก ซึ่งปัญหามันเกิดขึ้นจากปุ่ม Camera Control เนี่ยแหละเพราะเคส iPhone 16 เนี่ยมันต้องดีไซน์หลบปุ่ม Camera Control เนาะมันทำให้ตรงนี้มันอ่อน และตอนที่มันตกกระแทกบริเวณตรงนี้มันก็จะปกป้องได้น้อย ซึ่งผมก็หาเคสใหม่มาให้แล้ว จะมีความยืดหยุ่นอยู่หน่อย แต่บริเวณนี้มันค่อนข้างแข็งนะครับ คือต้องบอกว่ามันไม่ได้แข็งที่จะปกป้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก แต่ว่ามันไม่อ่อนเท่ากับไอ้ตัวเมื่อกี้แค่นั้นเอง ซึ่งเคสที่ผมจัดมาเป็นสีใสนะครับ แล้วก็มี MagSafe ด้านหลังให้ด้วย ทดสอบ MagSafe อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าตรงนี้มันแข็งก็จะป้องกันได้ดีกว่า แต่ก็แลกเปลี่ยนการที่บริเวณขอบเนี่ยมันยกสูงกว่าหน้าจอแค่นิดเดียวเอง แล้วก็ยกสูงกว่ากล้องมาแค่นิดเดียวเหมือนกันนะ แต่เนี้ยผมติดฟิล์มเลนส์กล้องอยู่ จริงๆมันก็น่าจะสูงกว่าสักนิดนึงแหละ และตัวเคสก็แถมฟิล์มเลนส์กล้องมาให้ด้วยนะครับ แต่ผมแนะนำว่าไปซื้อแยกดีกว่า สรุปเคสตัวนี้นะครับมันก็คือเคสใสที่ผมมองว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยมันแข็งแรงกว่าไอ้เคสยางปกตินะครับ เพราะว่ายังไม่เคยหล่นหรอกแต่ก็แอบห่วงนิดนึงเพราะมันนุ่มๆนะใครสนใจตัวนี้นะครับผมจะปักพิกัดเอาไว้ให้ตรงนี้ คือมันไม่ได้มีแค่สีใสนะครับ มันมีสีอื่นด้วย